ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบชุดไฟลูกค้านะครับ นี้ไม่ได้ใส่ฟินหางตั้งนะครับ ซ้ายขวา ชุดซูทำงานปกตินะครับ มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เดี๋ยวเรามาทดสอบแรงมอเตอร์นะครับ ได้อยู่นะครับ แรงมอเตอร์แรงได้ ลำนี้ทำโครงพิเศษนะครับ ไม่เหมือนลำทั่วไป อันนี้พิเศษด้านในเสริมคาร์บอนนะครับ คาร์บอนเสริมปีกแล้วก็เสริมคาร์บอนตรงหางแล้วก็ หางนี่เสริมไม้บาซ่านะครับ ฟินตั้งนี่ก็ แข็งแรงกว่าเดิมนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ ลำนี้ของคน เด็กมะกอกหวานครับ เด็กห้าวครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบบินกันนะครับ